เวลาที่เราพูดถึงคำว่าทำสมาธิเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปนึกถึงว่าต้องทำนานๆต้องนั่งปวดขาต้องทนอยู่เป็นชั่วโมง ไม่ใช่ แล้วก็เราก็อย่าไปนึกว่าเราจะต้อง ทำอะไรที่มันโหเข้าฌานนู่นนี่เหมือนพระ ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเราทำแบบฆราวาสร้านตลาดของเราก็คือมีสติรู้ลมหายใจบ่อยๆบ่อยๆพุทธะบอกว่าแค่เรารู้แค่ครั้งละ1วินาทีเนี่ย ก็โอเคแล้วโอเคมากแล้วเพราะฉะนั้น เรามีเวลาแค่ไหนทำแค่นั้นแต่ขอให้ทำเพื่อนๆทำน้อยๆดีกว่าไม่ทำเลยทำทุกวันทำบ่อยๆทำเช้ากลางวันเย็นก็ได้และประโยชน์ของการทำสมาธิก็คือ1การที่เรามีสติรู้ลมหายใจเนี่ยมันเป็นการช่วยรักษากายของเราให้ปลอดภัยเพื่อนๆมันทำให้เราเนี่ยไม่เดินสะดุดไม่หกล้มไม่บาดเจ็บใช่ไหมหรือมันไม่ทำให้เราเนี่ยทำข้าวของตกแตกอันเนี้ยเป็นประโยชน์ที่เราเห็นได้ชัด2ก็คือมันเป็นการกำจัดทุกข์ก็คืออะไรเวลาที่เรามีความทุกข์เนี่ยเพื่อนๆสูดลมหายใจเข้าออกเลยหาที่เงียบๆนั่งทำสมาธิสัก5นาทีสักพักมันจะหายเพราะว่ามันเป็นอานิสงส์ของการทำอานาปานสติมันจะกำจัดทุกข์ได้ทุกประเภท3ก็คือ มันจะทำให้เราเนี่ย เกิดปัญญาเห็นมีปัญญาเห็นการเกิดดับถ้าเราทำไปบ่อยๆนะเพื่อนๆเราเนี่ยจะต้องอย่างน้อยจะต้องมีปัญญาเห็นการเกิดดับสักครั้งเลย สักครั้งหนึ่งในชีวิตเมื่อเรามีปัญญาเห็นการเกิดดับเราจะสรุปได้ว่าอ๋อโลกนี้มันไม่เที่ยงไม่เที่ยงก็คืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาแล้วต้องดับไป